เรือมาหับแล้วพี่น้อง สองเท่า อยู่กลางน้ำ อืม ตอนนี้เรือนี่มาหับจ้ะ ลากเข้าไปอู้พี่น้อง ลากเข้าไปอู้ มารถเรือเรือเสียอยู่กลางทาง อันมันอันนั่นบ่ได้มันสตีแล้วบ่ได้ไหมมันหมุนบ่ได้แหมมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ่ได้
Ja, jeg skal prøve på det. Jeg, du skjønner det at det er en sånn her blandemaskin jeg har vært på landstedet.
เอาโยกแล้วบัดนี้โยกแล้ว โยกแล้วพี่น้อง มัดบัดนี้สิได้มัดได้บัดนี้ เรืออันนี้เป็นเรือไอ เรือพวกประกันเรือนั่นนะพี่น้องเรือ ซอย เหลือพวก ต้องลากลากเข้าไปพี่น้องต้องลากเข้าไป จ้าง ก็ไอประกันจ่ายพี่น้องประกันจ่าย
Filmer du på det?
Ja, jeg filmer det.
ลากเข้าไปมองไอ้พวกยายต้อยไปซื้อของจ้ะ ลอยลองลองลองอยู่กลางน้ำออกมาไกลๆเติบพี่น้อง ออกมาจากเกาะได้ไกลเติบจ้ะ โทรหาไอ้เรือนี่ประมาณครึ่งสี่สิบห้านาทีพี่น้อง
Så har de slept og verstet.
Ja.
Første gangen i historien.
Første gang พ่อใหญ่ว่าครั้งแรกในชีวิตเรือนี่
Første gang i historien.
เรือนี่สิ Hvor mange år อยู่นี่สามเอ่อทัดละวะ
Ja, tjuefem.
ยี่สิบห้าปีพี่น้องเรือนี่ ตั้งแต่มาอยู่นำพ่อใหญ่นี่ยี่สิบห้าปี ตั้งแต่ก่อนยายต้อยมาอยู่นำพ่อใหญ่ก็เอ่อมันก็ได้สิบกว่าปีแล้วเนาะ เอ่อก่อนสิยายต้อยสิมาอยู่นี่ก็เกือบสิบกว่าปียายต้อยมาอยู่นำเลานี่ก็แปดปีแล้วแหมแปดปีเก้าปีนี่แล้วแหมฮอดพศพศสิบสองเนาะพศสิบสองปลายปีพศสิบสองก็นับมาจากสิบสองสิบสามตามนับจากสิบสามมามาอยู่นำกัน อยู่เรือไอ้ที่ใช้อยู่นี่เรือลำนี้นะแต่ก่อนสิมาก่อนนั้นก็สิบสิบเอ็ดปีสิบสองปีแล้วเรือลำนี้ที่พ่อใหญ่ใช้มาก่อนบ่เคยเสียดอกพี่น้องก็เสียนี่ล่ะบ่แม่นเครื่องเสียเด้ไอ้ไอ้ตัวนี้มันนี่พวงมาลัยมันนี่มันหมุนบ่ได้พี่น้องนี่มันมันบ่หมุนมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ่ได้ใบพัดข้างหลังมันบ่หมุนบ่นั่นนำสิแม่นอ่าสายหลุดหรือสายขาดหรือหยังจั่งใดบ่จักลอยอ่องลองอ่องลองอยู่เกือบชั่วโมงพู้นล่ะพี่น้องลอยอยู่กลางน้ำ สองคนตายายถามว่าย้านบ่มันก็บ่ย้านพี่น้องเพราะมันบ่ได้ลมมันอากาศมันดี ต้มน้ำชงกาแฟกินเสยเฮ็ดแนวกินกินเสยพู้นล่ะสองเฒ่า
Ja, hei du, jeg ringte i sted, vet du. Det er Jonny Karlsen. Så jeg snakket med en hyggelig dame der, da, så holder på å slepe en båt inn her, da, så jeg har mista styringen med det. Så jeg måtte tilkalle redningsskøyta, da. Så jeg kommer inn,
Red Redningsskøyte
inn der, da. Kan dere vise hvor kan jeg han ikke?
ชื่อพี่น้อง เอ่อเรือเรือลากนี่มาจากอันโอลาซุนพี่น้องจากโอลาซุน
Inn i en av båtene. Ja, det det er den nye brygga du snakker om nå, ja. Ja, på sørsida av den kanskje er det best da?
เห็นบ่หม้องตอม่ออยู่พู้นหม้องเอาโอเรือพี่
Ja.
น้อง
Ja, det er greit da. Noen ti minutter eller noe sånt, så får dere øye på og sånn
เราเหลียวเบิ่งจั่งซี้ก็ทรงบ่ ไกลดอกแต่ว่า ถ้าถ้าเรือเสียน่ะทรงไกลทรงไกล
så er vi Greit du, jeg vi snakkes seinere. Greit da, du.